สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกท่านนะคะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปนาน จากคลิปวิดีโอรีวิวสินค้าแบบ ยาวๆนิดนึงแบบละเอียดนะคะ วันนี้กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะนำสร้อยข้อมือลายแพรเบนน้ำหนัก 2 บาท แล้วก็สร้อยข้อมือลายยอดฮิตปังมากตอนนี้ก็คือลายโรมิโอนะคะ มาอัปเดตให้ชมกันมีตั้งแต่น้ำหนัก 2 สลึงนะคะ จนถึง 5 บาทกันเลย มาเริ่มกันที่นะคะสร้อยข้อมือลายแพรเบนลายนี้ค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็นงานแพรเบนสีแถวค่ะห้อยตุงติงกิมตุ้งแล้วก็ถุงทองนะคะ เป็นลายฮอตมากๆนะคะ ใส่สวยนะคะลายนี้บอกเลยว่าสาวๆที่ชอบงาน สร้อยข้อมือเส้นใหญ่นะคะ ก็สามารถเลือกลายนี้ไปใส่ได้เลยนะ ลายต่อมานะคะ ลายนี้ก็จะเป็นงานแพรเบน5แถวนะคะ ตรงกลางก็จะเป็นรูปแฟชั่นนะคะ ยอดฮิตมากๆ แล้วก็ล้อมด้วยพลอยนะคะ พลอยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ วิ้งแล้วก็เงามากเลย และเส้นนี้นะคะ เหมาะกับลูกค้าที่ชอบงานแฟชั่นเก๋ๆนะคะ ต่อมานะคะ เอาใจหนุ่มๆกันบ้างนะคะ ลายนี้นะคะใส่ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เป็นสร้อยข้อมือลายแพรเบนแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นรูปมังกรนะคะ บอกเลยว่าลายสวยคมชัดมากนะคะ ลายต่อมาค่ะลูกค้าลายนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบงานแบบว่ามีลวดลายหรือว่ามีเลสตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เส้นนี้จะเป็นแพรเบนล้วนๆเลยค่ะ เส้นนี้น้ำหนัก 2 บาทนะคะ ใครชอบงานแพรเบนแบบนี้นะคะ ก็สามารถจับจองทักเพจห้างทองหวังอยากมีได้เลยนะคะ ลายต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นฝั่งพลอยสวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวสร้อยนะคะ ตัวเลสตรงนี้นะคะ ตัวเส้นเขาจะไม่ได้ติดกันนะคะ เป็นแพรเบน5แถวค่ะ สวยหรูดูดีมีระดับต้องเส้นนี้เลยจ้า ต่อมานะคะลายนี้ค่ะลูกค้าก็จะเป็นงานแพรเบนเหมือนกัน แล้วก็จะเป็น OC ปัดหน้าทองคำขาวนะคะ เส้นนี้ก็นิยมเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นใหญ่ใส่แล้วสวยเต็มข้อมือนะคะ ใครที่ชอบงานเส้นใหญ่ๆอยากใส่แล้วสวยเด่นเห็นแต่ไกลก็ต้องเส้นนี้เลยจ้า ต่อมานะคะลูกค้าลายนี้เลยจ้า ลายสร้อยข้อมือสุดฮิตสุดปังที่สุดของทางร้านนะคะ ก็คือโรมิโอนะคะ เส้นนี้นะคะน้ำหนัก 5 บาทค่ะ จะเป็นหน้ากว้างๆแบบนี้นะคะ นี่เลยความใหญ่ความปังความฉ่ำต้องยกให้นางเลยค่ะ เดี๋ยวจะเทียบให้ดูนะคะว่า 5 บาท 3 บาท 2 บาท แล้วก็ 2 สลึงอะค่ะ มีขนาดแตกต่างกันประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวอันนี้รีวิวให้ดูก่อนนะ ต่อมานะคะลูกค้าจะเป็นโรมิโอน้ำหนัก 3 บาทนะคะ จะมี 2 แบบนะคะโรมิโอก็จะมีหลายแบบนะคะลูกค้า อันนี้จะเป็น 3 บาทแบบที่ 1 นะคะ แล้วก็ 3 บาทแบบที่ 2 นะคะ จะเห็นความต่างไหมคะ เห็นความต่างไหมต่างนะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นโรมิโอปัดขนแมวตลอดทั้งเส้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเขาจะเป็นปัดขนแมวนะ ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นโรมิโอตัดลายขัดเงานะคะ เส้นนี้ก็น้ำหนัก 3 บาทเหมือนกัน แต่ว่าความกว้างความใหญ่นะคะ เส้นนี้จะดูหน้ากว้างกว่านะคะ ส่วนเส้นนี้นะคะน่าจะแคบกว่านะคะ แต่ถามว่าสวยไหมสวยทั้งคู่ค่ะ บางท่านนะคะก็จะซื้อไปทั้ง2แบบเลยค่ะ ใครชอบนะคะก็สามารถทักเพจห้างทองหวังอยากมีได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยปังแน่นอนจ้า ต่อมานะคะ เส้นนี้นะคะจะเป็นน้ำหนัก 2 บาทค่ะ อันนี้จะรีวิว 2 บาทให้ดูนะคะ พอดีว่า 1 บาททางร้านขายหมดเกลี้ยงเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น 2 สลึงค่ะ นี่ค่ะ 2 สลึง อันนี้ 2 บาทนะคะ ความต่างนะคะ เดี๋ยวรีวิวให้ดูทีละ น้ำหนักนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 บาทค่ะลูกค้า 2 สลึง 2 บาท 3 บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดู 5 บาทด้วยนะคะ อันนี้ 5 บาทก็จะใหญ่ไปเลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้ 2 สลึง 2 บาทนะคะ แล้วก็ 3 บาท แล้วก็ 5 บาทค่ะ เส้นใหญ่ๆ ใครชอบไซส์ไหนนะคะ ก็สามารถแคปภาพแล้วก็ทักเพจห้างทองหวังอยากมีได้เลยนะคะ ลายสวยๆ โดนใจลูกค้าแน่นอนค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครที่ยังไม่ลืมกันนะคะ อยากจะให้แอดมินนะคะ รีวิวคลิปเยียวยาก็สามารถคอมเมนต์แจ้งไว้ ใต้คลิปนี้เลยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ